ทำไมเราจึงทำตามอำนาจที่เหนือกว่าไม่ว่าชนิดใด ทำไม เราจึงสร้างอำนาจเหนือขึ้นมา ทำไมมนุษย์จึงยอมรับอำนาจที่เหนือกว่าเช่น อำนาจรัฐบาล ศาสนา รวมทั้งอำนาจเหนือทุกรูปแบบ อำนาจที่เหนือกว่า ไม่ได้เกิดขึ้นโดยตัวมันเอง แต่เราสร้างมันขึ้นมา เราสร้างผู้ปกครองเผด็จการ เช่นเดียวกับพระที่เป็นเผด็จการ พร้อมทั้งพระเจ้า พิธีกรรม และความเชื่อของเขา ทำไมหรือ ทำไมเราจึงสร้างอำนาจที่เหนือกว่าขึ้นมา แล้วตัวเอง ก็กลายเป็นผู้ตาม เห็นได้ชัดว่าเป็นเพราะเราทุกคน ต่างต้องการอยู่อย่างมั่นคงปลอดภัย และเรายังต้องการมีอำนาจ ในทิศทางที่ต่างกัน และในระดับต่างๆกันด้วย เราทั้งหมด กำลังแสวงหาตำแหน่งหรือชื่อเสียง ที่ผู้นำประเทศ รัฐบาล หรือรัฐมนตรีเสนอให้ ดังนั้น เราจึงปฏิบัติตาม หรือสร้างภาพลักษณ์อำนาจที่เหนือกว่าไว้ในจิตใจเรา แล้วเราก็เชื่อฟังภาพลักษณ์นั้น ศาสนจักรก็เป็นเผด็จการได้เท่าเทียมกับผู้นำทางการเมือง แต่ในขณะที่เราต่อต้านอำนาจเผด็จการของรัฐบาล พวกเราส่วนใหญ่ กลับยอมรับอำนาจเผด็จการของศาสนจักร หรือครูทางศาสนาบางคน หากเราเริ่มตรวจสอบกระบวนการทั้งหมดของการยอมตาม เราจะเห็นว่า ประการแรกสุดนั้น เรายอมตาม เพราะว่าเราสับสน เราจึงต้องการให้ใครบางคน บอกเราว่า จะต้องทำอะไรบ้าง และจากการที่เราสับสน เรามักจะตามผู้ที่สับสนเหมือนกัน ไม่ว่าคนเหล่านั้น จะยืนยันว่า พวกเขาเป็นผู้ส่งสารของพระเจ้า หรือเป็นผู้กู้ชาติ เราปฏิบัติตาม เพราะว่าเรากำลังสับสน การที่เราเลือกผู้นำทั้งทางศาสนาและการเมืองจากความสับสนของเรา ย่อมก่อให้เกิดความสับสน ความขัดแย้ง และความทุกข์ยากมากยิ่งยิ่งขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ นั่นคือเหตุผลที่การเข้าใจความสับสนในตัวเราจึงสำคัญมากสำหรับเรา และไม่มองหาใครอื่น ให้ช่วยกำจัดความสับสนให้หมดไป เพราะคนที่กำลังสับสนอยู่ จะรู้ว่าอะไรผิด อะไรถูก หรืออะไรจริงได้อย่างไร ดังนั้น ก่อนอื่น เขาจะต้องจัดการกับความสับสนของตัวเขาเองให้หมดไปเสียก่อน และเมื่อความสับสนหมดไปแล้ว การเลือกก็ไม่มี เขาจะไม่ทำตามผู้ใดอีกเลย เราเป็นผู้ตามก็เพราะเหตุว่า เราต้องการความมั่นคงปลอดภัย ไม่ว่าจะทางเศรษฐกิจ สังคม หรือศาสนา เพราะที่สุดแล้ว จิตใจ มักแสวงหาความมั่นคงปลอดภัยอยู่เสมอ มันต้องการความปลอดภัยทั้งในโลกนี้ และโลกหน้า ทั้งหมดที่เรามุ่งให้ความสนใจก็คือความมั่นคงปลอดภัย ทั้งในพระเจ้า ในทางวัตถุ ทางจิตวิญญาณ นั่นคือสาเหตุที่เราปล่อยให้เกิดอำนาจที่เหนือกว่า โดยรัฐบาล ผู้นำเผด็จการ รวมทั้งอำนาจเหนือของศาสนจักร เทวรูป และสัญลักษณ์ขึ้นมา ตราบใดที่เราเป็นผู้ตาม เราจะต้องสร้างอำนาจเหนือของสิ่งอื่น อำนาจเหนือนั้นจึงกลายเป็นสิ่งชั่วร้ายที่สุด เพราะว่าเรา ยอมให้สิ่งอื่นครอบงำเราอย่างสิ้นคิด ผมคิดว่ามันสำคัญที่จะสืบค้นลึกเข้าไปในคำถามทั้งหมดนี้ และเริ่มเข้าใจว่า ทำไมจิตใจ จึงยืนกรานที่จะเป็นผู้ตาม คุณเชื่อฟังไม่เพียงผู้นำทางการเมืองและทางศาสนาเท่านั้น แต่ยังมีสิ่งที่คุณอ่านจากหนังสือพิมพ์ หรือหนังสืออีกด้วย คุณแสวงหาอำนาจที่เหนือกว่า ของผู้เชี่ยวชาญ หรือคำพูดที่บันทึกไว้ ทั้งหมดนี้ชี้ให้เห็นว่า จิตใจ ไม่มั่นใจในตัวมันเอง เช่น เรากลัวที่จะคิดแตกต่างไปจากสิ่งที่ผู้นำพูด เพราะเราอาจจะตกงาน ถูกเนรเทศ ถูกขับออกจากการเป็นสมาชิก หรือถูกจับเข้าค่ายกักกัน เรายอมจำนนให้กับอำนาจเหนือ เพราะจิตใจเราทุกคน ต่างต้องการความรู้สึกปลอดภัย ทุกคนมีแรงผลักดันจากภายใน ที่ร้องหาความมั่นคงปลอดภัย ตราบใดที่เราต้องการความมั่นคงปลอดภัยในทรัพย์สมบัติ อำนาจ และในความคิดของเรา เราจึงต้องมีอำนาจที่เหนือกว่า เราก็ต้องเป็นผู้ตาม และเมื่อเป็นเช่นนั้น เมล็ดพันธุ์แห่งความชั่วร้ายย่อมแฝงอยู่ เพราะจะนำไปสู่การหาผลประโยชน์ หรือการขูดรีดมนุษย์ โดยมนุษย์ด้วยกันเองอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ผู้ที่จะค้นพบว่าสัจจะคืออะไร หรือพระเจ้าคืออะไร ไม่อาจยอมให้มีอำนาจเหนือกว่าในทางจิตใจได้ ไม่ว่าจะเป็นอำนาจของหนังสือ รัฐบาล ภาพลักษณ์ หรืออำนาจของนักบวช เขาจะต้องเป็นอิสระจากทั้งหมดนั้นอย่างสิ้นเชิง สำหรับพวกเราส่วนใหญ่มันยากลำบากมาก เพราะนั่น หมายความถึงการอยู่อย่างไม่มั่นคงปลอดภัยเลย อยู่อย่างโดดเดี่ยวเพียงลำพัง ต้องแสวงหา คลำหา ไม่เคยรู้สึกสมใจ และไม่เคยแสวงหาความสำเร็จ แต่ถ้าเราทดลองอยู่กับมันอย่างจริงจัง ผมคิดว่า เราจะพบว่า ปัญหาเกี่ยวกับการสร้างอำนาจ หรือการปฏิบัติตามอำนาจเหนือ จะไม่มีอีกต่อไป เพราะมีภาวะอื่นเริ่มปฏิบัติการ นี่ไม่ใช่เป็นการพูดเอาเอง แต่เป็นข้อเท็จจริง บุคคลที่ตั้งคำถามอย่างไม่หยุดยั้ง ไม่สร้างอำนาจเหนือกว่าใดๆขึ้นมา ไม่ทำตามจารีตใด หนังสือเล่มไหน หรือครูคนใดอีกต่อไป เขา ก็ได้เป็นแสงสว่างให้แก่ตัวเอง